สวัสดีครับช่างท็อปยังไงอีกแล้วครับมาตัวนี้เป็นงานประกอบนะครับตัวนี้ ตัวชิ้นใหญ่นี่จะเป็นอลูมิเนียมซีรีส์6นะครับตัวนี้ เป็นงานประกอบครับ มีทั้งสปริง แล้วก็ เหล็กครับ ตัวประกอบตัวนี้จะเป็นเหล็กชุบโครเมียมนะครับตัวนี้ ส่วนหัวท้ายจะเป็นเหล็กแข็งครับ S50 ครับตัวนี้ เป็นงานประกอบของลูกค้าขออนุญาตลูกค้านะครับ ครับ ตัวนี้ควานลึกครับ350ครับ นอกอยู่ที่99มิลนะครับตัวนี้สล็อตยาวเลยนะครับ ตัวนี้3ด้านครับ โอเคครับคลิปนี้ขอบคุณครับ